นะครับมาครับมาพบกับช่องบ่าวสารคามบ่าวโจ้เหมือนเดิมครับวันนี้ อี พี ที่สาม อีกบานหนึ่งครับโอ้ยางงามเลยพี่น้องเลย ท่านได้มีแล้วนี่ ดอกแรกแหกมันเลยนี่ อึบงัดทางงัดคือเก่า สวยเติบโอ้ดอกว่าท่านได้แข็งดีปะไหน แต่ครับไป หาดอกต่อไปกันกำลังเริ่มออกเห็ดไข่ บอกเห็ดปวกจากป่าเลยแม่ ป๊อดตั้งแต่ไต่มากำลังเคยเห็นดอกนี่แหละครับท่านผู้ชมเอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพุ่นนะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกมึงดู ใหญ่อีหลีป๊อดมันใหญ่คักใหญ่เนี่ย ป๊อดดอกเดียวป่นอิ่มเลยครับ ป่น อืม ว่ามันจอ ใหญ่อีหลี โอ้ หมานหมานสองดอกแล้วครับ อืมพี่ครับพี่พี่พี่ โอ้ จุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดจุ่มเนี่ยราคามันจะดีกว่าเห็ดบานเนี่ยครับ สองจุ่มครับ โอ้ ยานขาหักเนี่ย หักไม่งัดก่อน ยังก็บ่ได้เอามา เสียมก็บ่เอามา นี่ สองจุ่มบักใหญ่ครับ ปุ่นอีกจุ่มหนึ่ง โอ้ อึ๊บ เดี๋ยว อืม คันมันใหญ่มันก็ใหญ่มาจากใต้ขี้ดินเลยได้พี่น้อง นะครับ สามจุ่ม อุ่มนี่แหละสามจุ่มครับ เออ เออไม่แทงหู สามจุ่มบอกไง มันมัน มันเด้อมัน เห็ดปวกจากปลาเด้อให้พี่น้องเด้อ เก็บกันม่วนๆนี่ โอ้พี่น้องครับ ไม่มีคำบรรยายเลย พอแต่บานใหญ่ๆแต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำดอกนั่นหรอกแต่ก็สูสีกันอยู่เด้ บงกือจอบกี่แทะแล้ว อึ๊บอ้าย โอ้โห ใหญ่มาก อืมพอปนเลย สามสี่ดอก คู่ขากับดอกนี้พอดีเลย ว่าจะมุนเออเสียราคามาได้หมื่นสอง ห้าสิบหกสิบบาทพวกนี้นี่ซ้ำนี่พี่น้อง อย่างแพงนะครับเป็นราคาหมดเลยเด้อเห็ด จุ๋มนี่ครับ จุ๋มนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้บ่บอกกับหูเลยนี่ โอ้มันใหญ่มากมันใหญ่มาก นี่ บงเกลือ ลองจุ่มตัวนี้ อืม งัดทั้งงัด งัดขึ้นแล้ว อันนี้ก็ บงเกลือ นี่มาจอบกินดอกนี่ได้นี่ เขาเห็นก่อน เขาหยาดบงเกลือกินวะนี่ หาจุ๋ม อย่างเป็น หกกิโล กิโลละจุ๋มครับ ยังจนปวดขา หาอีกบ้างเนาะมีพอ เอาเลยงัดเลย ใครสามจุ๋มอย่างนั้น อืมขาบางอย่างยาวเลย
เอา
ได้รุ่นนี้จัก สิบดอก
ครึ่งโลดอก
พอเลย
เกือบครึ่งโลคิดเดียว
อืม นี่สิที่เขาว่ากิโลละดอกจริงๆด้วยพี่น้องเอ้ย กิโลละดอกนี่เลยครับ แต่ว่าจุ๋มใหญ่อยู่ กำลังงาม โอ้ นี่ขาหัก ขาคืออยู่บกยางเงาเลย แต่เอาว่าได้ มึงดู แตกหมด จะเห็ดอีหยัง ได้มาซ้ำนี่แหละ จุ่มที่สี่